บัวมาบ้างไหม
คมสิครูบา
เอาบัวมาไหม
เพราะกันไก่คมๆอยู่ใส่อยู่กุฏิก็บอกลงมา
ค่ะตอนนี้ก็จะเป็นเริ่มพิธีนะคะ โกนผมปลงผมนาคแล้วค่ะ
อันนึงอันนี้อันนึงอีกอันนึงกับคมอยู่เนี่ยอันนึงที่เปลี่ยนมาแต่มันเก่า
เชื่อตามน้ำคำพูดของมารดา ลูกเลวบางคน
นั่นโอ้คนนั่น
ต่อคิว
ของตัวมากกว่า ไม่เชื่อไม่ฟังคำของมารดา ที่ท่านกล่าวว่า
น้องพิวน้องเวียมา
สอนตักเตือนคบเพื่อนไม่น้อย
ไอ้สัตว์เด้อนี่ส่งให้เด้อที่ส่งเขา
เออเออ
กล้องอะไรสวยกับ
อืมอืมอืมแม่นกล้องอาลีสวย
กล้องคุณหมอก็โอเคกล้อง
บ่ของพี่เฮ็ดเป็นวิดีโอเพชรพี่เป็นคลิป
วิดีโอนี่ภาพนิ่ง
เออเออ เอาโลดเอาหลายๆไทยซอยกัน มันยังค่อยบ่พลาดมีหลายๆมือนั่นละเออ มีหลายๆตากล้อง
วางไว้อย่างนั้น ไปต่อคิว